ข้าคือไอเหลี่ยมตอนที่สองร้อยสี่สิบเจ็ด
คำเตือนช่องนี้อาจมีเนื้อหาที่กล่าวอาจจะพากย์แบบล่อแหลมบ้าง ถ้าชอบก็กดปุ่มใต้คลิปด้วยนะครับ กดถูกใจนะครับ <laughs> ขอบคุณครับใครกดไลค์ขอให้เจอเนื้อคู่ขอให้มีความรักขอให้ร่ำรวย
เมืองฉือหนานตระกูลหยาน ท่านเทพธิดาแห่งเผ่ากระดูกคนพวกนี้แหละคือคนที่อยู่ในเมืองของข้าและเป็นคนที่มีคุณสมบัติตรงกับที่ท่านถามหาตลอดช่วงเวลายี่สิบปีมากที่สุดแล้ว ใครคือคนที่โดดเด่นมากที่สุดในหมู่พวกเขา คนคนนั้นก็คือหลัวอิงจากตระกูลหลัวขอรับ ใช่แล้วล่ะในบรรดาคนรุ่นใหม่ทั้งหลายบุตรบุญธรรมของตระกูลหลัวนางเป็นคนที่โดดเด่นมากจริงๆ โอ้ เอ๊ะ ท่านบรรพบุรุษ ท่านบรรพบุรุษเผ่ากระดูก มีเบาะแสอะไรเกี่ยวกับร่องรอยของสายเลือดเมื่อยี่สิบปีก่อนบ้างหรือไม่ นี่ซาง ท่านผู้นี้ก็คือนายน้อยช้างเกอจากตระกูลช้างเซิงโก อะไรนะเขาเขาก็คือคนที่ทำลายเมืองเทียนลู่งั้นเหรอ ปรากฏว่าเขาก็คือนายน้อยผู้มีชื่อเสียงโด่งดังจากตระกูลกู่คนนั้นนี่เอง ข้าน้อยนีซาง ทักทายนายน้อยกูเจ้าข้า เจ้าชื่อว่านีซางสินะ เยี่ยม ทำตัวไม่หยิ่งยโส และทำงานอย่างมีประสิทธิภาพ เจ้าถือว่าเป็นคนที่มีความสามารถอย่างแท้จริง น่าเสียดายที่ในตอนนั้น ข้าได้เผลอปล่อยให้ใครบางคนสามารถมีชีวิตรอดไปได้ เสียดายทำไมกันล่ะนั่นถือว่าเป็นเรื่องดีต่างหากเพราะถ้าไอ้เจ้าเซียวหยางมันไม่สามารถหลบหนีและมีชีวิตรอดไปได้จนถึงปัจจุบันเขาก็ไม่มีทางได้เป็นบุตรของโชคชะตานะสิ เจ้าได้ใช้แก่นเลือดที่รวบรวมมาจากตระกูลของเขาตั้งแต่ในอดีตและติดตามมาถึงสถานที่แห่งนี้ใช่หรือไม่ เยี่ยมเยี่ยม ถ้าหากว่านีซางได้รับความชื่นชมจากบุคคลคนนี้ถ้านางสามารถอยู่เคียงข้างเขาได้ นั่นก็เท่ากับว่าเผากระดูกของข้า ถึงแม้ว่านีซางอาจจะมีบุคลิกที่ดูเย็นชา แต่นางก็คงจะดีกว่าไอ้ผู้ชายโง่ๆคนนี้อยู่ละมั้ง และผู้หญิงที่มีนามว่าหลัวอิงที่พวกเจ้าพูดถึงก่อนหน้านี้นางคือใครกัน หลัวอิงเป็นบุตรบุญธรรมของตระกูลหลัวว่ากันว่าเมื่อยี่สิบปีก่อนพวกเขาได้เผลอไปพบนางในป่าขอรับ หลัวอิงและข้าพวกเราเคยฝึกฝนที่สำนักเดียวกัน ดังนั้นข้าจึงรู้ว่านางเป็นคนที่มีพรสวรรค์และทรงพลังมากแค่ไหน แต่ดูเหมือนว่านางจะเก็บซ่อนพลังของตัวเองเอาไว้ไม่ให้คนอื่นรู้ อายุยี่สิบกว่าปี โดดเดี่ยวไม่มีที่พึ่ง เป็นอัจฉริยะที่มีพรสวรรค์เป็นอย่างมาก แถมยังเป็นลูกสาวบุญธรรม นี่มันสมเหตุสมผลที่สุดแล้ว แต่ว่าถ้าหากว่าเป็นเพียงแค่ฝีมือของหลัวอิงเพียงแค่คนเดียว บรรพบุรุษของเผ่ากระดูกถึงได้เกือบโดนการโจมตีย้อนกลับแบบนั้นได้กันล่ะ วันพรุ่งนี้ตระกูลหลัว พวกเขากำลังจะจัดงานเฉลิมฉลอง ซึ่งเป็นการแต่งงานระหว่างหัวเฟิง ลูกชายผู้โง่เขลาของตระกูลหลัว กับหลัวอิง ลูกสาวบุญธรรมของพวกเขา ถ้าการแต่งงานในครั้งนี้มันไม่สามารถเกิดขึ้นได้ หลัวเฟิง ชายหนุ่มผู้โง่เขลางั้นเหรอ โอ้ เรื่องนี้ชักน่าสนใจแล้วสิ เจ้ามีนามว่าอะไร ข้าน้อย มีนามว่าหยานหมิงขอรับ เจ้าหนุ่มน้อยหยานหมิง เจ้าอยากจะมีภรรยาหรือไม่ เอ๊ะ เอ๊ะ เนื่องจากเจ้าและหลัวอิง พวกเจ้าเคยร่ำเรียนที่สำนักเดียวกัน ถ้าข้าเดาไม่ผิด เจ้าคงจะมีความรู้สึกอะไรบางอย่างต่อหลัวอิง เจ้าชอบนางใช่ไหม และนี่เจ้าจะสามารถทนเห็นนางแต่งงานแบบนี้ได้อย่างไรกันล่ะ ยิ่งไอ้ผู้ชายคนนั้นเป็นเพียงแค่คนโง่เท่านั้นด้วย โดยทั่วไปแล้ว คนที่ได้ชื่อว่าคนโง่ คนขี้แพ้ พวกเขามีแนวโน้มที่จะปกปิดตัวตนหรือว่าความทรงจำอะไรบางอย่างเอาไว้ พวกเขาก็แค่รอโอกาสในการฟื้นคืนพลังกลับมาเท่านั้น บางทีงานแต่งงานครั้งนี้อาจจะเป็นโอกาสที่ดีก็เป็นได้ ข้าขอยอมรับตรงๆเลยนะขอรับ ข้ารู้สึกไม่พอใจเรื่องนี้มากจริงๆ แต่ว่าหลัวอิง นางไม่เคยเห็นข้าอยู่ในสายตาสักนิดเลยขอรับ เนื่องจากเจ้ารู้สึกไม่พอใจ ข้าจะให้โอกาสเจ้า ในงานแต่งงานในวันพรุ่งนี้ ทำไมเจ้าถึงไม่ไปชิงตัวเจ้าสาวไปเลยซะล่ะ เออ เออนนายน้อยกู เรเรื่องนั้น ไม่ต้องกังวลไปหรอกนะ ข้าจะไปกับเจ้าด้วย และข้าจะไม่ยอมให้เจ้าต้องเสื่อมเสียชื่อเสียงเป็นอันขาด ขอบคุณมากขอรับ นายน้อย อ้าอ้ามีพวกปีศาจอยู่มากมายเยอะแยะเต็มไปหมด แถมพวกมันก็แข็งแกร่งมาก ท่านผู้อาวุโสสูงสุดแห่งดินแดนขุนเขาทั้งเก้า นี่เขาอยู่ที่นี่จริงๆอย่างนั้นเหรอ อ้าย ช่วยด้วย ช่วยด้วย เซียวหยาง ช่วยด้วย ช่วยข้าด้วย ศิษย์น้อง ใจเย็นก่อน อย่าได้ทำอะไรหุ่นนั้นพันเล่นเด็ดขาดเลยนะ พวกมันคือสัตว์ประหลาดที่อยู่ในขั้นผู้อาวุโสสูงสุด ตอนนี้พวกเราไม่สามารถทำอะไรได้แล้ว เอิม ข้ารู้ ไม่นะ ไม่นะ ศิษย์น้อง นั่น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 ไง ท่านผู้นั้น เป็นท่านผู้นั้นใช่ไหม เออ ถูกต้องแล้ว ข้าน้อยกู้อูตี้ขอรับ ข้าน้อยเซียวหยางขอรับคารวะท่านผู้อาวุโสสูงสุดแห่งยอดขุนเขาทั้งเก้า โอ้ พวกเจ้าทั้งสองคนสามารถหาสถานที่แห่งนี้เจอได้สินะ กองทัพจากอาณาจักรเบื้องบนได้บุกเข้ามายังดินแดนแห่งขุนเขาทั้งเก้า ตอนนี้ดินแดนแห่งขุนเขาทั้งเก้าได้ถูกทำลายไปแล้ว และผนึกเซียนแห่งขุนเขาทั้งเก้าก็ได้สูญหายไปเช่นกันขอรับ ทั้งท่านอาจารย์และท่านผู้อาวุโสแห่งยอดเขาทั้งหลายตตอนนี้พวกเขา แม้กระทั่งเมืองเทนลูกก็ถูกทำลายไปแล้วด้วยตอนนี้แปดดินแดนรกร้างและสิบอาณาจักรต้องการท่านเป็นอย่างมากได้โปรดเถิดขอรับได้โปรดช่วยพวกเราด้วยเถิดขอรับ ท่านผู้อาวุโสผู้ยิ่งใหญ่แห่งยอดขุนเขา ได้โปรดเถิดได้โปรดช่วยพวกเราด้วย เรื่องจริงเรื่องเท็จเรื่องเท็จเรื่องจริง เมื่อไรเราจะไปถึงจุดนั้นได้ ท่านผู้อาวุโสแห่งยอดขุนเขาทั้งเก้าตอนนี้กองทัพจากอาณาจักรเบื้องบนกำลังลุกรานแปดดินแดนรกร้างและสิบอาณาจักรอย่างบ้าคลั่งได้โปรดเถิดนะขอรับได้โปรดออกมาช่วยพวกเราออกมาช่วยคลี่คลายสถานการณ์ครั้งนี้ด้วยเถิดขอรับ ดูเหมือนว่า จะได้เวลาไปพบปะกับสหายเก่าแก่แล้วสิ เออ เออ ไปกันเลยก็แล้วกัน ไปไปอย่างนั้นเหรอแต่แต่ว่ารอบๆภูเขามันมีพวกปีศาจและสัตว์ประหลาดอยู่มากมายเลยนะขอรับ เจ้าไม่อยากรู้ที่มาของสายเลือดของเจ้าเลยอย่างนั้นหรือ ข้าจะพาเจ้าไปพบเจอกับคนที่มีสายเลือดเดียวกันกับเจ้า เปลี่ยนท้องฟ้าเปลี่ยนปฐพี ทักษะศักดิ์สิทธิ์ระดับเซียน ถ้าเป็นท่านผู้อาวุโสสูงสุดแห่งยอดขุนเขาทั้งเก้าบางทีเขาอาจจะสามารถสังหารเจ้ากูช้างเกอนั้นอย่างง่ายๆเลยก็ได้ ขอแสดงความยินดีด้วยนะท่านลั่ว ขอแสดงความยินดีด้วยจริงๆถือว่าเป็นความโชคดีของหลัวเฟิงแล้วล่ะที่ได้แต่งงานกับเทพธิดาหลัวอิงแบบนี้ ยินดีด้วยยินดีด้วย ฮ่ <laughs> ขอบคุณมากขอบคุณมากขอบคุณมากจริงๆที่พวกท่านเข้ามาร่วมงานแต่งของลูกชายของข้าในครั้งนี้ข้าเองก็ไม่ได้คาดคิดมาก่อนว่าจะมีคนมาร่วมงานของลูกชายข้ามากมายขนาดนี้ <laughs> ถึงแม้ว่าข้าเองก็รู้สึกเสียใจต่อเจ้านะ อิงเอ๋อ
ไม่ต้องเสียใจไปหรอกเจ้าค่ะท่านลุง ท่านเองก็เลี้ยงดูข้ามาเป็นเวลากว่า ยี่สิบ ปีแล้ว และที่สำคัญที่สุด ข้าเองก็ได้เติบโตมาพร้อมๆกันกับหลัวเฟิงอีกด้วย อ่า แต่งงาน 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 แล้วจะให้ข้าต้องทนเห็นเขาทุกข์ทรมาน และใช้ชีวิตอยู่คนเดียวได้อย่างไรกันล่ะ
ถ้าหากว่าโรคประหลาดของหลัวเฟิงสามารถรักษาได้ พวกเจ้าทั้งสองคนก็เหมาะสมกันมากจริงๆ ตลอดเวลาหลายปีที่ผ่านมาข้าได้พาเขาไปพบหากับหมอเทวดามามากมายนับไม่ถ้วนแต่ถึงแบบนั้นพวกเขาก็ไม่พบสาเหตุและวิธีการรักษาอะไรเลย อึก ปรากฏว่าชีวิตในปัจจุบันของข้าข้ามีนามว่าหลัวเฟิงสินะ ดูเหมือนว่าหลังจากการต่อสู้ในครานั้นจิตวิญญาณของข้าได้แตกสลายหายไปและมันต้องใช้เวลาในการซ่อมแซมและฟื้นฟูเป็นเวลานานมากๆราคาที่ต้องจ่ายจากความพ่ายแพ้ในการต่อสู้ครานั้นมันช่างสูงซะจริงๆข้าคือบรรพบุรุษแห่งสายลมผู้ควบคุมกฎสูงสุดทั้งสี่ประการได้แก่ดินน้ำลมไฟในพระราชวังแห่งเซียนระดับการฝึกฝนของข้าในตอนนั้นได้อยู่เหนือกว่าอาณาจักรเซียนที่แท้จริงไปมากแล้ว แต่เมื่อต้องพบเจอกับภัยพิบัติและหายนะเมื่อหลายปีก่อน ข้าก็ไม่ต่างอะไรจากสิ่งมีชีวิตที่อยู่ในระดับเซียนทั่วๆไปเหมือนกับคนอื่นๆเลยแม้แต่น้อยเมืองทั้ง แปดพัน แห่งได้ถูกทำลายล้างและพระราชวังอมตะแห่งเซียนก็พังทลายด้วยเช่นกัน ดินแดนอาณาจักรเบื้องบนอันกว้างใหญ่ได้แตกออกเป็นชิ้นเล็กชิ้นน้อยจนเกือบจะทำให้โลกทั้งหมดล่มสลายไปเลยทีเดียวแต่ว่าข้ายังโชคดีนิดหน่อยที่สามารถหนีรอดพ้นมาจากการพังทลายของพระราชวังอมตะเซียนได้ เหล่าเซียนอมตะที่แท้จริงมากมายได้เสียชีวิตในการต่อสู้ครานั้น แม้กระทั่งกฎเกณฑ์แห่งสวรรค์และโลกก็ไม่อาจต้านทานผู้ที่อยู่เหนือความขอบเขตเซียนอมตะที่แท้จริงได้พวกเหล่านักพรตที่อยู่ในขั้นเซียนอมตะจึงต้องดิ้นรนและหนีไปยังโลกอื่น นั่นก็คือโลกที่มีชื่อว่าอาณาจักรเซียนที่แท้จริง ข้าจึงได้ใช้โอกาสนี้ในการขโมยต้นไม้แห่งยุคสมัยจากอาณาจักรเบื้องบนซึ่งเกือบจะถูกทำลายในภัยพิบัติครานั้น ต่อมาหลังจากนั้นข้าก็ได้รวบรวมเหล่าเซียนที่เหลืออยู่ซึ่งพวกเขาโชคดีพอที่จะมีชีวิตรอดและพยายามจะเข้าแย่งชิงหลักการของเต๋าสวรรค์ แต่โชคไม่ดีพอข้าล้มเหลวและเกือบจะเอาชีวิตไม่รอด ข้าได้หลบหนีมายังดินแดนรกร้างแห่งนี้ที่แยกตัวออกมาจากดินแดนเบื้องบน และเปลี่ยนชื่อมันเป็นแปดดินแดนรกร้างและสิบอาณาจักร อย่างไรก็ตามแม้ว่าพวกเราจะพ่ายแพ้ในการต่อสู้ครานั้นเราก็ยังสามารถกอบกู้หลักการของเต๋าสวรรค์บางส่วนคืนมาได้และรวมมันเข้าไว้ในต้นไม้แห่งยุคสมัยที่กำลังจะแห้งเหือด ดังนั้น ข้านี่แหละ ข้าคือบรรพบุรุษของดินแดนแปดรกร้างและสิบอาณาจักรแห่งนี้ โชคดีที่ฉันมีแผนสำรองมากเพียงพอหลังจากที่ฉันได้ตายไปแล้ว ฉันก็ยังสามารถกลับชาติมาเกิดใหม่อีกครั้งได้ ถึงแม้ว่าตอนนี้ข้าจะเหมือนกับคนโง่เง่าและไม่มีพลังความแข็งแกร่งอะไร แต่ตราบใดที่ข้ามีเวลาข้าสามารถทำลายพันธนาการแห่งเต๋าสวรรค์ผ่านต้นไม้แห่งยุคสมัย และกลับมาแข็งแกร่งและกลายเป็นเซียนอมตะที่แท้จริงอีกครั้งได้ สำหรับพวกจากอาณาจักรเบื้องบนการที่พวกเขาจะค้นพบต้นไม้แห่งยุคสมัยไม่ใช่เรื่องง่ายมากนักดังนั้นดินแดนแห่งโลกเบื้องบนก็จะไม่มีคนที่อยู่ในขั้นเซียนอมตะที่แท้จริง แล้วข้าจะไปกลัวพวกเขาทำไมกัน
เอ๊ะ หน้าตาของหลัวเฟิง แต่งงานแต่งงาน
เมื่อกี้ข้าตาฝาดไปงั้นเหรอ นางเป็นลูกหลานของหนิงเอ๋อ นางช่างมีหน้าตาที่ละไม้คล้ายคลึงกับหนิงเอ๋อมากในฐานะที่ชีวิตนี้นางต้องเป็นภรรยาของข้า หรือว่าสวรรค์ต้องการชดเชยกับข้าอย่างนั้นเหรอ
นายน้อยแห่งตระกูลหยานหยานหมิงได้มาถึงแล้ว
เอ๊ะ
เอ๊ะ